สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Honda MSX นะครับผม 125 นะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ มีของแต่งนิดหน่อยนะครับผม โดยรวมสวยสะอาดนะครับ รถมือเดียวพร้อมใช้งานนะครับ ยางเหลือเยอะนะครับผมท่อเดิมนะครับ มีตะแกรงหลังนะครับผม แล้วก็ที่ครอบท่อนะครับ น็อตทองนะครับ เจออยู่นะครับผม พวกอะไหล่น็อตทอง ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับผม แล้วก็กระจกแต่งนะครับ มีที่ใส่โทรศัพท์มาให้ด้วยนะครับผม ขี่ใช้งานได้เลย ชุดสีสวยนะครับ มีร่องรอยขีดข่วนบ้างตามการใช้งานนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับผม พร้อมใช้งานทางร้าน service ให้หมดแล้วทุกอย่างนะครับผม ไมล์อยู่ 57,000 โลนะครับ เครื่องดีเครื่องเดิมนะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆเงียบๆนะครับ พร้อมใช้งานเลย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 19,500 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ